อ่าสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ การใช้งานโปรแกรม Photoshop นะครับ ซึ่งโปรแกรม Photoshop เนี่ย บางคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับว่าใช้งานทำอะไร เอ๊ะ หรือเปล่า <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับโปรแกรม Photoshop นะครับจะ ใช้เกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์ การพัฒนาเว็บไซต์นะครับ การออกแบบเว็บไซต์สวยๆนะครับเราจะมาสอนการทำกันว่าทำยังไงนะครับ รวมถึงการออกแบบปกรายงาน การทำป้ายไวนิลนะครับ การแต่งภาพ ไอ้คนขาวกลายเป็นดำเนี่ยขึ้น Facebook อะไรกันแล้วแต่นะครับ อี ที ซี อี เซ็กชวล เลยเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะไม่เผยเจอแล้วนะครับเราจะมาเริ่มต้นการทำก่อน อ่าซึ่งหลักๆเนี่ยนะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการออกแบบพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะออกแบบเป็นรูปภาพก่อนนะครับก็คือเป็นของส่วนของกราฟิกนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดของ รูปภาพแต่ละภาพนะครับแปลงไปเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หรือ พี เอช พี อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมาสอนในตอนต่อไปนะครับซึ่งเว็บไซต์ที่เราเห็นสวยๆเนี่ยนะครับก็ออกมาจากในส่วนของโปรแกรม Photoshop เป็นหลักนะครับ ผมจะแนะนำอย่างเช่นเว็บ สวยมากนะครับผมผมผมทำได้แล้วนะครับ <laughs> จะบอกว่าวิธีทำทำยังไงเว็บนี้ครับเป็นเว็บของบริษัทรับทำเนี่ยไอ้ภาพนี้ครับเนี่ยนะครับ ภาพสวยๆพวกนี้นะครับมาจาก Photoshop เท่านั้นเลย นี่นี่นี่ครับเนี่ย ไอ้พวกนี้นะครับเนี่ยนะจากโปรแกรม Photoshop อันนี้เป็น Flash นะครับ Flash ไอ้พวกนี้เป็น Flash แต่ก็พื้นหลังออกมาจากโปรแกรม Photoshop นั่นแหละครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะมีการตัดแปลงใส่โค้ดเข้าไปนะครับซึ่งใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นะครับก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบก่อนอ้าวพูดไปเยอะละมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เว็บไซต์เนี่ยหลักๆเลยนะครับเราจะมีในส่วนของ header header คือตรงไหน งงใช่ไหมครับมาดู header อันนี้คือ header เนี่ย header header ข้างล่างเป็น footer นะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็นในส่วนของ box center นะครับเป็นในการแสดงเนื้อหาต่างๆแล้วแต่คนจะใส่เข้าไป วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการทำแบนเนอร์ก่อนเอ้ย header โทษทีครับพูดผิดพูดถูกนะครับไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับอ่ะ เบื้องต้นเราต้องมารู้ก่อนว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับจะออกแบบขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะออกแบบขนาดไหนนะครับซึ่งของผมก็จะทำเป็นในกรณีของตัวอย่างแล้วกันนะครับ การ สร้างแบนเนอร์ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อนแล้วก็จับเมาส์ครับนะจับเมาส์ก่อนนะครับซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าโปรแกรม Photoshop เวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน Try Out นะครับใช้ได้ สามสิบ วัน นะครับก็คือใครที่ อยากมีโปรแกรมนี้ไว้ใช้งานก็คือแนะนำให้ติดต่อซื้อนะครับจาก เว็บของ Adobe ได้เลยไม่เกี่ยวกับผมนะครับ เกี่ยวกับ Adobe ได้เลยนะครับหรือท่านใดมีโปรแกรม ที่ซื้อมาแล้วถูกต้องลิขสิทธิ์แล้วก็ใช้งานได้ตามสบายนะครับเบื้องต้นนะครับไปที่ไฟล์ new ครับ ไฟล์ new นะครับในส่วนของ name เนี่ยนะครับเราก็จะตั้งหรือจะไม่ตั้งก็ได้นะแต่ไปตั้งตอนบันทึกงานก็ได้ แต่ผมจะตั้งว่าเป็น banner นะครับ banner แล้วกัน ส่วน preset ตัวนี้นะครับเป็นการกำหนดกำหนดขนาด กำหนดขนาดนะครับ บางคนเนี่ยอยากออกแบบเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็เลือกเป็น ยู เอส Paper ได้เลยนะครับ อย่างเช่นออกแบบปกรายงานอะไรเงี้ย แต่ผมไม่เอาครับ เพราะผมจะทำแบนเนอร์นะครับ ผมก็ต้องเลือกเป็น custom ครับ แล้วก็ตรงนี้หน่วยนะครับ เว็บไซต์เนี่ยเราเลือกเป็นพิกเซลนะครับ เวลากำหนดขนาดอะไรเนี่ยมันจะง่ายต่อการคำนวณพื้นที่เพราะมันละเอียดนะครับ ผมปรับเป็น พัน แล้วกันนะครับ ความเอาทุกที Y คือความกว้างนะครับความกว้างคือจากขอบนี้ไปถึงขอบนี้นะครับ ความสูงผมใช้เป็น สามร้อยสี่สิบ ครับ จากบนลงล่างความสูง ค่า resolution เนี่ยผมใช้เป็น ร้อย ค่า resolution ก็คือค่าความละเอียดนะครับ ปกติถ้าเกิดงานของเราเนี่ยไม่มีการขยายขนาดคือออกแบบขนาดไหนใช้ขนาดนั้นเลย ก็คือแค่ ร้อย ก็พอนะครับหรือ เจ็ดสิบ ก็พอนะครับ แต่ผมใช้เป็น ร้อย ดีกว่าเนาะ จะได้เพิ่มอีกสักนิดนึงในเรื่องของความละเอียด ส่วนหน่วยของ resolution นะครับ เราใช้เป็น pixel per inch นะครับ โหมด bitmap นี่ไม่ได้ใช้ละเป็นพวก บี เอ็ม พี นะครับ มันภาพ ไม่ละเอียดนะครับ เหมาะสำหรับการใช้โปรแกรมตัวนี้วาดภาพ นะวาดวาดภาพไอ้การ์ตูนนะครับ Grayscale คือภาพขาวดำ อาร์ จี บี Color ก็เหมาะเกี่ยวกับการแสดงผลในจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ซี เอ็ม วาย เค การออกแบบเกี่ยวกับ ลงพิมพ์นะครับทำงานพวกไวนิลเนี่ยนะครับ จะทำเกี่ยวกับลงพิมพ์ Wrap Color อันนี้อะไรวะ ไม่รู้ครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะพื้นหลังนะครับ background content นะครับ background content เนี่ย เราจะเลือกเป็น white ก็ได้คือพื้นหลังสีขาว transparent คือโปร่งนะครับ ผมจะเลือกเป็น white นะครับ คลิกเสร็จแล้วคลิกโอเคครับ ทันทันแน่นอ่าเราจะได้ออกมาในลักษณะของไฟล์แบนเนอร์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะการออกแบบเดี๋ยวมาชมในตอนที่สองแล้วกันเนาะครับ เพราะว่า วี โอ เริ่ม